สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ในเมื่อถอยจนหลังพิงฝา ในเมื่อคำว่าอภัยไม่มีค่า สำหรับคนที่เราไม่รู้จัก แต่ทำร้ายเราให้ตายทั้งเป็นได้ทุกวัน ความอดทนของคนมีขีดจำกัด วันนี้ข้าพเจ้าประกาศขอทนาย น้ำใจสักคน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวจนๆ ที่ถูกทำร้ายด้วยโซเชียล ในโลกใบใหญ่นี้พอจะมีบ้างไหม ขอใครสักคน แม่น้องชมพู่บอกว่า สภาพจิตใจแย่มาก เมื่อก่อนไม่ได้เข้าไปดูที่โซเชียล เพราะจิตใจย่ำแย่ แต่ช่วงนี้เกิดประเด็นขึ้น จึงต้องเข้าไปดู แล้วปิดร้าน 2-3 วัน ไม่ได้ขายเสื้อผ้า คนที่โพสต์ด่าเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง โพสต์ด่าหนักมาก ตนเคยเจอเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนวันที่ไปเป็นเพื่อนน้าแต่ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม น้าแต่ไปแจ้งความเด็กผู้ชายคนนั้น และตำรวจได้เรียกมารับทราบข้อกล่าวหา เมื่อเจอหน้ากัน เด็กผู้ชายก็ได้ยกมือไหว้ ขอโทษตน ตนก็ไม่รู้ว่า ไหว้ขอโทษเรื่องอะไร หลังจากนี้หากคนโพสต์ออกมาขอโทษ ก็ไม่มีทางยกโทษให้ เพราะสิ่งที่เขาทำมันเกินกว่าคำที่จะให้อภัย ตนเคยบอกแล้วว่าลูกก็ตาย ยังต้องมาย่ำแย่กับเรื่องแบบนี้อีก เสียความรู้สึกกับเรื่องของพวกนี้มาก อย่างไรก็ตาม มีทนายผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ได้ติดต่อเข้ามาช่วยเหลือ แต่ตนยังไม่ได้พูดคุยกัน เพราะมีคนติดต่อให้อีกทอดหนึ่ง ส่วนทางทนายที่อยู่ในตัวจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้คุยปรึกษากันแล้ว แต่ยังไม่ได้ตกลงอะไรกัน และยืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดี จะให้ทนายดูก่อนว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง คนโพสต์เข้าข่ายมีความผิดอะไร หรือไม่ แม่น้องชมพู่ยังเปิดใจอีกว่า ตั้งแต่น้องชมพู่จากไป 6 เดือน จำได้ว่าฝันเห็นครั้งสุดท้าย เป็นฝันกลางวัน ตอนนั้นเผลอหลับไปแบบเหนื่อยๆ ตนฝันว่าตนนอนตะแคง น้องชมพู่มากอดข้างหลัง จูบแก้ม หัวเราะแล้วก็วิ่งหลบไปซ่อน เท่าที่จำได้ในฝัน น้องชมพู่ ใส่เสื้อกล้ามสีเหลือง และใส่กางเกงกีฬา ส่วนวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ที่ป้าแตนได้ชวนตาชาญไปร่วมงานด้วย เรื่องตายายจะไปหรือไม่ ตนไม่ขอก้าวร่วง เพราะตาชาญกับยายสมควรเป็นพ่อแม่ของป้าแตนด้วย และเป็นผู้ใหญ่แล้วสำหรับคนกลางที่จะประสานรอยร้าว ตนก็มองว่าคงจะเป็นพ่อและแม่ เพราะเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน ความรู้สึกส่วนตัวที่มีให้ป้าแตน ยังมีคำว่าพี่น้องอยู่สำหรับในความรู้สึกของตน ถ้าตนมีเรื่องที่ไม่สบายใจ ก็จะไม่ทำในสิ่งที่เราไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม พร้อมบอกอีกว่า ทุกวันนี้ไม่เคยได้คุยกันเลย ท่านผู้ชมคะ เท่าที่เราได้เล่าข่าวมา ให้ท่านผู้ชมฟัง เราจำประโยคหนึ่งของแม่น้องชมพู่ที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นต่อ FC นะคะ โดยแม่น้องชมพู่นั้นได้ด่าป้าแตนอย่างแรง โดยได้บอกว่าป้าแตนเขาอยู่กับครอบครัว ทางสามีเขานะคะ ครอบครัวอัปปีจันไลคือจุดๆแต่ตากับยายที่เป็นพ่อและแม่ ของเราก็คือพระที่บ้าน คือผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูส่งเสียให้เล่าเรียน ซึ่งประโยคนี้ทำให้มีคนเอามาโพสต์โดยบอกว่า สันดานของมันสาวิ ไม่อยู่มะเมาะแม่แมะแล้วล่ะเนาะได้ออกมาคอมเมนต์รัวๆ คงจะสุดแล้วจริงๆ นางได้คอมเมนต์โพสต์หนึ่งว่า ป้าแตนเขาอยู่กับครอบครัวทางสามีของเขานะคะ ครอบครัวอัปปีจันไลแต่ตากับยายที่เป็นพ่อแม่ของเราคือพระที่บ้าน คือผู้ให้กำเนิดผู้ที่เลี้ยงดู ส่งเสียและเล่าเรียน ถือได้ว่าประโยคนี้ ถือว่าแม่น้องชมพู่นั้นได้ด่าแรงมากคำว่าอัปปีจันไล ครอบครัวอัปปีจันไลถือว่าหนักเลยนะคะ แต่ตอนนี้บอกว่ายังไงป้าแตนก็เป็นพี่สาวเหมือนเดิม ส่วนทางด้านเพจดังนะคะ ได้มีการโพสต์ลงในเพจ โดยมีใจความว่า ได้ข่าวแว่วๆผสส.ได้ทนายแล้วนี่หว่า ส่วนกูก็นอนรอหมายสวยๆ คดีเมียหลวงเมียน้อย ทนายยังเอาตัวไม่รอด เห็นท่าไม่ดีก็ซิ่งหนีตลอด แบบนี้จะไหวเหรอวะ เป็นห่วงจุงเบย เอาทัวร์ลงไหม เดี๋ยวชี้เป้าให้ ทนาย 13 เมษายนซะด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เกาะเสม็ด หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่าถ้าเอาความกระตือรือร้น ในการฟ้องไปกระตือรือร้นกับคดีน้องชมพู่แบบนี้บ้างก็คงจะดี เหนื่อยใจชิบหาย ในเมื่อเตือนไม่ฟัง คงคิดว่า ง่ายๆละมั้งคะแอด เรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลมันไม่ง่าย เหมือนให้ข่าวนะคะ มีพิรุธแวบเดียวก็แพ้ล่ะ ใครเป็นทนายให้แม่สา เราว่า รุ่งริ่งแน่งานนี้ เชียร์แอดค่ะ ยกฟ้องชัวร์ว่าแต่แอดแค่กระปุกค่ารถยัง ทนาย 13 เมษาเปล่าแอด นางพูดชัดเจนเด็กเกรียนคีย์บอร์ด ดูแลตัวเองด้วยนะลูก ทนาย 13 เมษายน พอๆกับลูกความ ทนายน้ำดีแกว่า เราอาจไม่ใช่อย่างที่คิด ก็ได้นะ ทนายพวกเดียวกันกับทนายลุง เราว่าอาจจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นก็ได้ แม่สาขอทนายที่เรื่องลูก ไม่เห็นเคยออกมาขอร้อง ใครที่มีเบาะแสของคนร้ายให้ช่วยมาบอก ไม่เคยเห็นขอร้อง และประณามคนร้ายให้ออกมามอบตัว รางวัลจับคนร้าย แม่ผู้สูญเสีย นิ่ง ไม่เคยเห็น ไปขอกองปราบทำคดี คิดแล้วก็เกลียดจริง เพราะการกระทำของคุณล้วนๆ ปัญญาอ่อนจริงๆผสส.เอาเงินที่ได้จากการรับบริจาคของสังคมมาใช้จ่ายกับเรื่องแบบนี้ เราว่ามันไม่ควร ต่อไปคงจะชิบหาย แน่ๆเลย ถ้าป้าเป็นทนายนะ ป้าจะถามว่าแล้วคดีน้องจะเอาด้วยไหม ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรก็ไม่รู้คนบ้านนี้ ห่วงทนายมากกว่าค่ะ ความดันจะขึ้นเพราะจะต้องฟังแม่สารเลวแถไปแถมาทนายคงต้องแดกยาลงเยอะๆเป็นโหลโหลเขาไม่กล้าชี้เบาะแสคนร้าย เอาเงินรางวัลเลยเขาจะฟ้องหมิ่นเลยเลยเหรอ คนพวกนี้หากินกับเรื่องดราม่าจริงๆตั้งแต่ลูกหลานหายล่ะ หายแล้วก็โบยคนอื่นเขา เคยไปป่วนตอนนางขายผ้า นางหยุดขายเลย เห็นนางแค่ลบคอมเมนต์และบล็อกขู่ว่าจะฟ้อง ก็เลยบอกว่าฟ้องเลยไม่แน่จริงนี่หว่า จะส่งค่าตั๋วเครื่องบินไปให้13 เมษายน ฮ่าฮ่าฮ่า นึกตั้งนานเคยชื่นชมแกนะ แต่ครูที่เคยฝากความหวังไว้กับแก แกรู้ดี ทนายมาควบวงในเพื่อหาข่าว ใครฆ่าน้องเพื่อนำเงินรางวัลนำจับหรือเปล่า ฟ้องไปฟ้องมาแม่สาติดคุก คงบันเทิงดีฮ่าฮ่า อีผอสสมันจะฟ้องอะไรอีกคะแอด เอาอะไรมาฟ้องมันบ้าหรือเปล่าแอดจัดหนักเลยนางเริ่มบ้าแล้ว